ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป
ใส่มันมาคุ้งครับนี่ครับ
โอ้
สากผิวสากผิวครับ
สากผิว
พอบอกความเผ็ด เผ็ดบ่บาดนี้
เออ สิบ เผ็ดแซ่บดากบ่รุ่นนี้
ตำครับตำ ใส่แล้วก็ดึกกินพร้อมเอาพวกก็ได้
เดี๋ยวกินพร้อม
มักเผ็ดก็ตำแหลกๆ บ่มักเผ็ดก็บ่ต้องแหลก
แม่นบ่ นี่คือสูตรบ่
นี่คือสูตร
ไม่ได้เอาไปเนี่ย ลืมมันเนี่ย ไม่ไปเลย
ใส่ลงไปพี่น้อง กระเดียวเดียว
อย่างนี้น้ำตาลผงชูรสเนี่ย
ชูรสครับ
คือ โอ้ ใส่ลงไป ได้การ
น้ำตาลครับหน่อยหนึ่ง อย่าใส่หลายมันสิหวาน เพราะว่าคนตำหวานอยู่แล้ว ก็คือปิดยากแต่บ่ได้ดึกกินบ่
ดึกกินนะ
ตกอร่อยเลย
ได้ดึกกินครับ ยังปลาแดกก็บ่ได้เปิด ปลาแดกกับปลาแดกไหม้ครับ
ปลาแดกไหม้
ปลาแดกไหม้
โอ้ บ่แม่นปลาแดกปลาบ่
บ่แม่นครับ ปลาแดกไหม้ครับ
สั่ง
เพิ่นมัก
นี่พี่น้องเด้อ คนตำนี่
เพิ่นมัก เขย่าขวดก่อนดื่ม บ่ซั่นมันสิเป็นบ้าครับผม
อ๋อ แม่นอีหลีนะ
ปลาแดก ใส่ลงไป
ใส่ปลาแดกครับผม
แบบนี้ครับ บ่มีสูตรครับ สูตรบ่ตายตัวครับ น้ำปลาหน่อยหนึ่งครับ ปลากับ
น้ำปลาก็บ่ได้แกะทีเดียวเลย น้ำปลาก็ไม่
ปลา เออ น้ำปลาไม่
ตัว
อย่าใส่หลายมันสิเค็มครับพี่น้อง ปลาแดก
แม่นอยู่ดอก ใส่หลายเค็ม
บัดนี้ บักเลนเด้ บักเลน ไม่ ต้องแต่ง คือบ่ไปหาบักเลนมา
ลืมบักเลนครับผม
บักเลนแหม
มะเขือเทศอยู่ไส อ๋อ อยู่ไส
เขือเทศก็อยู่ข้างเจ้าแหม
ฮะ
เจ้าเรียกเอาตัวหน่วยไหนแหม
โอ้ บ่อยู่ข้างนี่บ่
โอ้ย เนี่ย หน่วยเนี่ยข้างหลังเจ้าเหลืองพวงใหญ่นี่
น้ำมาล้างแหม
ล้างแหน่ ล้างแหน่
เบิ่งนะพี่น้องนะ เอ้า มะเขือเทศก็ลืมเอามานะพี่น้อง
เจ้าเรียกเอาหน่อย
เอา เรียกเอา สดๆ จากต้นนี่แหละ เอา
โอ้ จากต้นเลย ต้นรวดนี่ โอ้โห
สดๆ จากต้นเลย
ล้างพี่น้องล้าง
เดี๋ยวเอาใส่กระเตาะเบื้องล่าง
นี่กระเตาะ พอบ่นี่ พอบ่
พอแล้วมั้ง
พอเนาะ เอาน้ำล้างมือมันเอาน้ำกินเข้ามาดิ
<laughs>
เออ ว่าอยู่มันคือง่ายแท้ว่ะ
สดๆ จากสวนนะพี่น้องเด้อพุ่น
ล้าง ล้าง ล้างพี่น้อง ล้างมือพร้อมกันละ
เนี่ย ล้างฮอดมือ เอา
ครับ
น้ำเข้าไป
น้ำลงไปพี่น้อง เนี่ยครับ แซ่บครับ อันนี้ใส่ตำบักหุ่งนี่ บักเขือเชอรี่ครับ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ มันบ่เละ เนื้อมันบ่เละเนาะ จักหน่อยนะวะ
เอาแม่ เอาแม่
ขัดตัว เก็บไว้รวดของนายจ้างดอก
จากสวน
ใส่มันลงไปเฮา
ใส่ลงไป
เกลือหลายครับ ใส่ลงไป
หลายกว่าตลาดอีก
ซ้อนเสียเนาะบาดนี้ ซ้อนนี่เนาะ เช็ด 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 เช็ดดาก ครับ
นัว
นัว แบบนี้นัวพี่น้อง แซ่บคือเก่า กินเลยพี่น้อง
เป็นไง น้ำปลาเดือด
ปลาที่แม่เนี่ย บอกว่าเค็ม ก็ไป น้ำลงไป นัวพี่น้อง นัว คักปานหยัง
เอ้ย
เอา
เอา โอเค
มาชิมครับ คันชิมมันสิบ่แซ่บ สากบ่พี่น้อง สากตึกกับป้าผมว่า
ตึกกับป้า เรียบร้อยครับผม
ร้อยครับพี่ครับ
คลิปครกแตก
โอ้ ครกแตก โอ้ แก้วนะ ครับ
เอา แซ่บๆ ครับพี่น้องครับ
แซ่บๆ